อ่ะเดี๋ยวเจอกันยามเช้าเช้าสายสายๆพี่น้องคลิปนี้ ก็เหมือนเดิมบนคือเก่าเล่าสู่กันฟังคือเก่าพี่น้องเอ้ย เอ่อวันนี้ก็วันที่ยี่สิบ ยี่สิบแปดเนาะ ยี่สิบแปดมีนาคม เอ่อก็มาฝากมาเตือนกันอีกทีหนึ่งพี่น้องเอ้ย เอ่อกับอาชีพเกษตรกรเฮา เอ่อมื้ออื่นมื้อฮื้อพี่น้องพายุ พายุฤดูร้อนเด้อพี่น้องเด้ออืมข่าวกรมอุตุกับเพิ่นก็บอก นี่วันนี้ก็เป็นฟ้าหลัวๆพี่น้อง มันเป็นฟ้าหลัวๆบ่มีแดด เออไม่รู้ว่าจะมาวันนี้หรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวรอดูรอชมกันพี่น้องเออก็ระมัดระวังกันเด้อพี่น้องเด้อสำคัญนี่ก็คือย่านแต่ลมพี่น้องเออกลัวลม ลมนี่ ฝนนี่บ่ค่อยย่านดอก <laughs> เพราะว่าตกยังไงก็มันก็ไม่ท่วมดอกเนาะเออตกแนวใดมันก็บ่ท่วมดอก เพราะว่ามัน มันแล้งมานานเออเพราะฉะนั้นก็ไม่ห่วงเรื่องน้ำท่วม ส่วนมากนี่พายุฤดูร้อนนี่ ส่วนมากอะที่มันส่งผลเสียหายเนี่ยมันลมพี่น้อง ส่วนมากจะเป็นลมซะมากกว่า บางที่นี่ ฝนบ่ตกเลยพี่น้อง แต่ว่าลมเออลมแฮงเออนี่แหละมัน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 อันตรายพี่น้อง เพราะฉะนั้นเกษตรกรชาวนาเราก็ ระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้อภายใน หนึ่งถึงสองสามวันนี้แหละเออสิเฮ็ดเอ่อ อิหยังกะ สิปลูกพืชทางการเกษตรหรือว่า จะทำกิจกรรมกลางแจ้งกะระมัดระวังพี่น้อง เออเพราะว่าถ้ามันมานี่มันมันมันสิเอาบ่ทันพี่น้องเออมันสิเกิดความเสียหาย เออก็มาฝากมาเตือนกันพี่น้องเอ้ย เออแล้วก็ คลิปนี้ก็จะมาจะมาเตือนกันอีกพี่น้องเออมาเตือนมาย้ำพูดกันอยู่เรื่อยๆนี่แหละเออพูดกันอยู่บ่อยๆนี่แหละเออ มาเตือนเกี่ยวกับ เกษตรกรเออไม่ว่าจะมือเก่าหรือว่ามือใหม่ เออที่รักในอาชีพเกษตรนะ ก็คือว่าเนาะคือปัจจุบันนี้น่ะ เกษตรกรเฮานี่มันมัน มันเป็นอะไรที่คน คือถูกถูกหลอกหลายพี่น้องเออเกษตรกรเรานะถูกถูกหลอกมาแบบ หลายทศวรรษเออตอนนี้ก็ยังถูกหลอกอยู่เด้พี่น้องเกษตรกรเฮาเนี่ย เออมันเป็นอะไรที่แบบ หรือว่าเกษตรกรเฮามันมันมันหลอกง่ายบ่หรือยังไง เออคือ คือจังไอ้ช่วงที่ไอ้ ไอ้อะไรนะช่วงใส่ปุ๋ยก็อืมเอาปุ๋ยปลอมมาขาย เออเอาเอาโฆษณาว่าปุ๋ยตัวนี้ดีนะเออปุ๋ยตัวนั้นตัวนั้นตัวนี้ดีเออต้องคือจังไอ้อะไรนะอาหารเสริมนู่นนี่นั่นเออเขาเอามาขายเออเกษตรกรที่ ยังไม่เข้าใจในระบบ การกินปุ๋ยหรือว่าระบบการดูแลของพืชนี่ก็ซื้อของเขามาใส่ซื้อปุ๋ยตัวนั้นตัวนี้มาใส่มาลอง เออคือโดยที่ยังไม่เข้าใจพี่น้องเออผมบอกเลยว่าไอ้ คือหลักการที่จะปลูกให้ให้พืชนี่ ให้พืชมันมันมันโตดี หรือว่ามันได้ผลผลิตดีเนี่ยมันมันสำคัญนะมันคือดินพี่น้องเออดินต้องมีแร่ธาตุสารอาหารที่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะไปซื้อยาตัวนั้นตัวนี้มาฉีดเนี่ยผมว่าผมว่ามันมันเป็นการสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุเออเพราะว่าพืชมันจะโตได้เนี่ยมันต้องดินเออดินเนี่ยมันจะต้องมีความอุดมสมบูรณ์เออแล้วก็เรื่องของแสง แสงในการสังเคราะห์แสงเนี่ย แสงมันจะต้องเพียงพอพี่น้องเออแล้วก็น้ำอืมน้ำมันจะต้องเพียงพอ ก็คือ <coughs> หัวใจหลักสำคัญเนี่ยก็คือ ดิน น้ำแล้วก็แสงอากาศอีกเอาเอออากาศเออมันจะต้องโปร่งโล่งสบายอ่ามันมันมีแค่นี้เองพี่น้องเพราะฉะนั้นพวกอาหารเสริมหรือว่าปุ๋ยอันนั้นอันนี้ที่เขาบอกว่าสารปรับสภาพดินสารบำรุงดินอะไรนู่นนี่นั่นมันมันก็มันก็เป็นอีกปลีกย่อยออกไปพี่น้องเพราะฉะนั้นนี่หลักการที่เท่าสิประหยัดต้นทุนหรือว่าช่วยลดการใช้ปุ๋ยเคมีกันก็คือการใช้ปุ๋ยคอกพี่น้องเออขี้งัวขี้ควายของเฮานี่แหละเออหรือไม่ก็ใช้เศษพืชเศษฟางอะไรพวกนี้แหละเออมาบำรุงเอามาใส่คือเออมันมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วพี่น้องเฮาบ่ต้องไปหาสารตัวนั้นตัวนี้มาฉีดมาเสริมหยังมากมายหรอกเออถ้าเราเข้าใจดินน่ะเออเข้าใจพืชเข้าใจดินอิหยังประมาณนี้พี่น้องมันสิเฮาสิจังบ่ได้ถูกหลอกพี่น้องเออแล้วก็อีกอันนึงนี่คือเกษตรกรเฮานี่ที่ถูกหลอกมากที่สุดก็คือ คือมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรล่ะคือมันจะมีคนน่ะที่กระตุ้นหรือว่าอะไรนะไอ้สร้างความอยากเออเกิดกิเลสนั่นแหละเออก็อย่างเช่นว่าก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะวาทกรรมวาทกรรมที่บอกว่ารวยรวยจากการทำเกษตรง่ายๆอยากรวยจากการทำเกษตรต้องเฮ็ดแนวนั้นจังสั้นจังซี่เออมีอะไรมาแบบมาเย้ายวนมาหลอกล่อนะพี่น้องเออแต่ผมบอกเลยว่าคลิปของผมหรือว่าช่องของผมนี่ผมสิเฮ็ดเกี่ยวกับเกษตรนี่แหละแต่ผมจะเน้นเน้นให้เกษตรกรเราเนี่ยอยู่กับความจริงพี่น้องอยู่กับความเป็นจริงแหมผมจะบอกผมจะย้ำอยู่เสมอว่าคลิปผมนี่คือถ้าจะทำเกษตรนะผมจะนำผมจะย้ำผมจะบอกเสมอว่าให้ทำแต่พอกินก่อนพี่น้องตั้งปณิธานตั้งหลักว่าเฮ็ดแต่พอกินก่อนเอออย่าไปคิดว่าทำเกษตรแล้วมันสิมันสิรวยมันสิมีเงินมีทองเออเพราะว่าหยังเพราะว่าคนเราเนี่ยถ้าเริ่มจากการกิเลสนี่เริ่มจากการเกิดกิเลสเนี่ย พอมันผิดหวังมามันเจ็บโตพี่น้องเออแล้วอีกอย่างคือเกษตรเนี่ย ทำมาชั่วนาตาปีตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยายเฮ็ดมาน่ะ หลายคนหรือว่าบางคนก็บอกว่ามันรวยนะทำให้มันรวยได้นะเกษตรอาชีพยึดอาชีพเกษตรทำให้มันรวยได้นะมันรวยได้แน่นอนเออ แต่ในความเป็นจริงอ่ะมันรวยยากพี่น้องผมบอกเลย เฮ็ดเกษตรนะเฮาอย่าไปหลงเชื่อเขาพี่น้อง เออบางคนนี่ <coughs> ก็ไม่รู้นะว่าไปดูข้อมูลเออหรือว่าดู อะไรอะไรมาจากไหนหลักวิชาการหรือว่าแนวคิดอิหยังมาจากไส บอกว่าเฮ็ดเกษตรนี่ มันจะรวยได้นะยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง เออให้เฮาทุ่มเฮ็ดเกี่ยวกับเกษตรนี่ล่ะ เออเฮ็ดลงไปโลดเกี่ยวกับเกษตรเดี๋ยวมันก็รวยเองเดี๋ยวเฮาสิมีพื้นฐานทางอาหารนู่นนี่นั่นอะไรมา แต่ในความเป็นจริงนี่พี่น้องผมอยากให้พี่น้องคิดเบิ่งว่า ถ้าเราทำเกษตรแล้วเนี่ย ใครได้ผลประโยชน์พี่น้อง เออสมมติว่าทุกคนทำเกษตรนะใครได้ประโยชน์ เออเหมือนปลูกข้าวแบบเนี้ย เออคือยังปลูกข้าวแบบเนี้ยใครได้ประโยชน์มากที่สุดเนาะ เออแต่ละปีเนี่ย เราหรือว่านายทุนหรือว่าคนค้าข้าวหรือว่าคนส่งออกข้าวบ่ได้ประโยชน์หรือว่าชาวนาบ่ได้ประโยชน์เฮาต้องเบิ่งจุดนี้พี่น้องเออเพราะฉะนั้นนี่ คือการเฮ็ดเกษตรนี่เฮาต้องมองมองทุกมิติพี่น้องมองทุกมิติ เออถ้าเรามองว่า เราทำไว้กินเองนี่โอเคอันนี้อันนี้ไม่บ่ค่อยมีปัญหาดอกพี่น้องเออถ้าเฮ็ดเฮ็ดไว้กินเองแต่ส่วนมากเนี่ย คือเกษตรกรของเรานี่คือมีความโลภพี่น้องเออมีความโลภเออแล้วก็มีจินตนาการสูงไงเออคิดว่าเฮ็ดแล้วมันสิได้กำไร เออเฮ็ดเกษตรแล้วมันสิได้กำไร เออยิ่งลงทุนเยอะยิ่งได้กำไรเยอะแม่นบ่เออหลักการมันเป็นแบบนี้ไง เออเพราะฉะนั้นก็เมื่อมันมีการเมื่อมีไอ้ <coughs> เกิดการไอ้จินตนาการเนี่ย โอ้ไปดูหลายๆช่องก็บอกว่าเฮ็ดเกษตรแล้วรวย ยิ่งลงทุนเยอะยิ่งได้เงินคืนเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเกษตรเราต้องทำเยอะๆเพื่อที่จะได้กำไรเยอะๆจินตนาการไง แต่ในความเป็นจริงผมบอกเลยว่า เกษตร ในประเทศไทย รวยยากพี่น้อง เอาง่ายๆก็คือถ้าพูดแบบหยาบๆก็คือไม่มีทางรวยพี่น้อง เพราะอะไรเพราะว่า คือ เขาเรียกว่าผลลัพธ์ผลลัพธ์มันมีประจักษ์อยู่แล้วพี่น้องเออเราไม่ได้เราไม่ได้เราไม่ได้พูดแบบ ลมๆแล้งๆนะเออคือผลงานมันมีประจักษ์อยู่แล้ว เออเบิ่งเอา ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายเราทำเกษตรมาตลอดเฮ็ดเกษตรมาตลอด เดี๋ยวนี้เป็นแนวใด เออเดี๋ยวนี้เป็นแนวใด เป็นหนี้กันทุกคนพี่น้องเพราะฉะนั้นนะผมถึงบอกว่า ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะไป <coughs> ไอ้เขาเรียกว่ามันอาจจะไม่ตรงใจกับใครหลายคนนะเนาะ เออแต่ผมบอกเลยว่าผมผมพูดในความเป็นจริงพี่น้องผมพูดในความเป็นจริง เออและผมจะย้ำอยู่เสมอว่า เฮ็ดเกษตรอย่าหวังรวยพี่น้อง เออถ้าคุณทำเกษตรแล้วคุณหวังรวย คุณจะเจ็บตัว แอบเจ้าสิเจ็บโต เออแต่ถ้าคุณทำเกษตรแล้วคุณ หวังว่าเพื่อที่จะให้เกษตรเนี่ย มันมีกินมีใช้ในครัวเรือน อ่าเฮ็ดให้มัน คำกินในแค่ครัวเรือนนะเออแบบนี้นะผมสนับสนุนนะผมบอกเลยว่าผมสนับสนุน เออแต่ใครที่คิดว่าจะเฮ็ดเกษตรแล้วนี่สิให้มันมีหน้ามีตาให้มันมีเงินมีทองให้มันรวยนี่ ผมบอกเลยว่าอันนั้นเจ้าคิดผิด ให้เจ้าคิดใหม่ เออก่อนที่เจ้าสิเจ็บโต อ่าเพราะว่าหยังบ่แม่นอิหยังดอกพี่น้องผมเห็นมาหลายคนแล้ว ผมเห็นมาหลายคน ส่วนมากเนี่ย <coughs> เฮ็ดเกษตรเนี่ยที่เจ็บตัวเนี่ย ส่วนมากเนี่ย สิเป็นเขาเรียกว่าไหนเกษตรกรมือใหม่พี่น้อง เกษตรกรมือใหม่ เกษตรกรที่คนที่ ไม่ค่อยได้ทำเกษตรเออส่วนมากจะเป็น ส่วนมากจะเป็นพวกไอ้ ราชการเกษียณพี่น้องเออราชการเกษียณ เออ เขาลงทุนหนักได้ซุมนี่พี่น้อง เออถ้าถามว่าเขาได้ทุนคืนบ่ เออก็ไปถามเบิ่งเอาเออ เขาเฮ็ดหันเฮ็ดนี่เขาหมดเงินไปจักแสน อ่า แม่นบ่เพราะฉะนั้นนี่ ผมบอกเลยว่า สำหรับเกษตรกรไม่ว่าแต่มือใหม่ ไม่ว่าแต่มือเก่า ทำเกษตรถ้าอยากให้มันไปได้ ถ้าอยากไม่โดนหลอกนะผมบอกเลยว่า เฮ็ดเกษตรไว้แค่กินในครัวเรือนพี่น้อง เออ ย้ำอีกทีหนึ่งพี่น้อง เกษตร รวยยากพี่น้อง บอกเลย เออไผสิ ใครจะบอกว่าเกษตรนะมันสามารถรวยได้ก็ตาม ผม ผมบอกเลย ผมผมบ่เชื่อดอกเออเพราะว่าระบบประเทศไทยมันเป็นแบบนี้พี่น้อง เออ ระบบราชการประเทศไทย <coughs> นโยบายของไอ้ประเทศไทย มันไม่มีนโยบายที่ชัดเจนพี่น้อง เออ ถ้ามันมีถ้าประเทศไทยมีนโยบายที่สนับสนุนเกษตรกรเนี่ย ผมว่า เกษตรกร ประเทศไทยเฮาก็คือสิบ่บ่มาเป็นหนี้ธกสดอกพี่น้อง เออแต่อันนี้อะไร เบิ่ง เออ ปากก็บอกว่า สนับสนุนให้เกษตรกรทำเกษตรให้อยู่กับบ้านเออไม่ต้องไปทำงานต่างถิ่น ไม่ต้องไปทำงานต่างเมือง เออให้กลับมาอยู่บ้านอยู่กับที่กับทางเออนโยบายเขาสนับสนุนแบบนี้เออให้ประชาชนนี่อยู่กับบ้านทำเกษตรพึ่งพาตัวเอง แต่ภาครัฐไม่ได้สนับสนุนอะไรเลยพูดแต่ปากเออบอกว่าเฮ็ดเกษตรแล้วมันดีแนวนั่นจังสั้นจังซี่ อืม แต่เป็นอะไรภาคอีสาน มีคลองทุกหมู่บ้านบ่ มีระบบการจัดการน้ำที่ดีทุกหมู่บ้านไหม ไม่มี สุดท้ายก็นโยบายแจกแจกแจก แก้ผ้าเอาหน้ารอดไปก่อน บ่มีหยังเกิดขึ้น เพราะฉะนั้น ผมบอกเลยว่าเกษตรมัน มันรวยยาก เออมาย้ำอีกทีหนึ่งพี่น้องเออเพราะว่าก็ยังมี เอฟ ซี ก็คอมเมนต์มา บอกอยู่ว่ามันมันสามารถมันสามารถรวยได้ เออผมก็บอกแต่ผมผมนี่จะยืนยันแบบนี้ไปตลอดแหละพี่น้องเออว่าเกษตรนี่มันมันมัน มันบ่มีทางรวยซะเอาจังซี่ซะเนาะเออถ้ามันรวยถ้ามันรวยยากนี่มันมันมันก็พอมีความหวังมันบ่เอาจังซี่ซะเอาแบบว่า บ่มีทางรวย เออ เพราะว่าหยังผมจึงว่าจังซี่ เพราะว่า ผมเป็นเกษตรกรมาทั้งชีวิต เออตั้งแต่สมัยเด็กผมก็เห็นคนทำเกษตรอืมบ่มีไผรวยสักคน เออผู้ใดก็มีแต่ แค่พอกินพี่น้อง อ่าหนักสุดก็คือเป็นหนี้ธกสเห็นบ่ มันเป็นแบบนี้พี่น้องมันวนอีลูปอยู่อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่บอกว่า อยากรวยจากการเฮ็ดเกษตรเนี่ยผมบอกเลยว่า อันนั้นเนี่ยเจ้าเจ้าต้องคิดเบิ่งดีๆพี่น้องเออคิดทบทวนดูดีๆ เออก่อนที่สิเฮ็ดเกษตรนะเออไม่ใช่ว่าผมจะขัดไม่ให้ทำเกษตรนะแต่คือผมอยากให้พี่น้องนี่ที่คิดอยากจะทำเกษตรอยากรวยจากการเฮ็ดเกษตรเนี่ยคิดไตร่ตรองดูดีๆพี่น้องเออดูความเป็นจริง เออดูสิ่งแวดล้อมดูสภาพวิถีชีวิตการใช้ชีวิตในปัจจุบันเออดูการทำเกษตรในปัจจุบันดูนโยบายเออของรัฐบาลในปัจจุบันเนี่ยเออแล้วก็ดู การตลาดสินค้าทางการเกษตรในปัจจุบันมันปัจจุบันนี่นะมันเป็นแนวไหน เราขายเองได้ไหมหรือว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ต้อง พึ่งพ่อค้าคนกลางเหมือนเดิมหรือยังไงพิจารณาแบบนี้พี่น้อง เออถ้าเขารวยนี่ ถ้าเขารวยจากการเฮ็ดเกษตรเขาก็รวยกันหมดบ้านหมดเมืองแหละพี่น้องเพราะว่าหยังก็เพราะว่าเขาก็ทำเกษตรกันทั้งหมดบ้านหมดเมืองแล้วเออแม่นบ่เออก็บ่เห็นมีไผรวยเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ คิดให้ดีพี่น้องเอออยากรวยจากการทำเกษตร มัน มันอะไรล่ะคือ มันเป็นแค่วาทกรรม เออแต่ในความเป็นจริงคือ เฮ็ดบ่ได้ดอกพี่น้องเออทำยาก เออผมบอกเลย เหมือนที่ผมเหมือนที่ผมเออ ไอ้เคยพูดไปนั่นแหละ เออเกษตรผสมผสานเออกับเกษตรเชิงเดี่ยว เออเกษตรผสมผสานมันดีจริงพี่น้องเออแต่พอเอาเข้าจริงๆนะมันทำยากพี่น้องเห็นบ่เออคือหลักทฤษฎีกับหลักปฏิบัติมันบ่คือกันพี่น้องผมบอกเลยเออหลักทฤษฎีกับหลักปฏิบัติมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นน่ะ เฮาสิต้องเอามาผสมผสานกันพี่น้อง เราจะยึดตัวไหนตัวหนึ่งไม่ได้ เออ เอามาผสมผสานกัน หลักทฤษฎีเนี่ยมันอาจจะทำมันอาจจะดูแล้วแบบ คือทฤษฎีมันไม่ได้ลงมือจริงไงพี่น้อง มันก็เลยดูเหมือนว่ามันจะ work แม่นบ่ล่ะ แต่เอาเข้าจริงๆอะมาพอมาเฮ็ดเกษตรนี่มันมันเปลี่ยนแปลงได้ทุกเมื่อพี่น้อง สภาพอากาศมันมันยืดหยุ่น สภาพอากาศมันมันแปรปรวนตลอดเวลา เพราะฉะนั้นนี่มันเลยทำให้อาชีพเกษตรกรน่ะมันเป็นอาชีพที่ไม่แน่นอนพี่น้อง รายได้ไม่แน่นอน ผมบอกเลยว่าเออเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ให้คิดพี่น้องเออสิเฮ็ดเกษตรจะยึดอาชีพเกษตรเออเพราะว่า อันนี้ก็มันก็ใกล้ฤดูกาลเข้ามาแล้ว เออแม่นบ่เดือนนี้ก็เดือนมีนาสิเข้าเมษาแล้ว พฤษภาก็เริ่มลงมือแล้ว เพราะฉะนั้นน่ะคิดวางแผนให้ดีๆพี่น้อง ก่อนที่เฮาสิลงมือเฮ็ดหยัง เพราะว่ามันมันผิดมาแล้วมันโอกาสแก้ตัวนี่พี่น้อง มันจะกลายเป็นศูนย์เออโอเคส่ำนี้ล่ะพี่น้องเล่าสู่กันฟัง